ประเทศไทยมีการนำเข้าพลังงานจากต่างประเทศ คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ 57 และในแต่ละปีมีการใช้พลังงานเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ด้วยเพราะการเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และการพัฒนาเทคโนโลยีที่เพิ่มสูงขึ้น ซึ่งหากสถานการณ์ยังเป็นเช่นนี้ แนวโน้มที่ประเทศไทยต้องนำเข้าพลังงานเพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการใช้ ก็จะเพิ่มสูงขึ้นเช่นกัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงตระหนักถึงปัญหาการใช้พลังงานของคนไทย รวมถึงปัญหาการขาดแคลนพลังงานที่จะเกิดขึ้นในอนาคต จึงทรงค้นคว้าวิจัยถึงแนวทางการใช้พลังงานที่เหมาะสมกับประเทศ โดยนำทรัพยากรที่มีอยู่มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดและยั่งยืน
พระอัจฉริยภาพ อันเปรื่องปราด ทอแสงสาด เรืองรัศมี ดำรัสพลังงานทดแทน ทรงไทยทวี ชื่อเสียงที่ขจรขจาย
ในโอกาสครบรอบ 11 ปี แห่งการสถาปนากระทรวงพลังงาน กระทรวงพลังงานได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน จึงได้จัดงานมหกรรมพลังงาน 2556 เพื่อน้อมนำแนวพระราชดำริด้านพลังงานของพระองค์ท่านมาถ่ายทอดเป็นเรื่องราว ร้อยเรียงกับผลงานของกระทรวงพลังงาน ที่ตามรอยพระยุคลบาท ในการเดินทางค้นหาความหมายและคุณค่าแห่งพลังงาน ภายใต้แนวคิด มีพลังงาน มีความสุข บอกเล่าเรื่องราวผลงานของกระทรวงพลังงาน ตลอดระยะเวลากว่า 10 ปีที่ผ่านมา ภายใต้แนวคิด มีพลังงาน มีความสุข เริ่มตั้งแต่ภาคครัวเรือน ภาคเศรษฐกิจ ภาคอุตสาหกรรม กรมเชื้อเพลิงธรรมชาติ นำเสนอด้วยเรื่องราวการเดินทางสู่การสำรวจและผลิตปิโตรเลียม เพื่อความมั่นคงด้านพลังงานของประเทศไทย กรมธุรกิจพลังงาน ว่าด้วยเรื่องราวของถนนสายธุรกิจพลังงานและการขนส่ง เสมือนถนนสายธุรกิจพลังงานแห่งเมืองใหญ่ กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและการอนุรักษ์พลังงาน เป็นการสื่อสารการใช้พลังงานทดแทนและการอนุรักษ์พลังงาน ด้วยการนำวัสดุที่ใช้แล้วมาทดแทนการนำวัสดุใหม่มาผลิตโครงสร้าง เพื่อเป็นการช่วยลดการใช้พลังงาน สำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน ในการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ได้มีการส่งเสริมไบโอกลาส การผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน จนกลายเป็นโลกพลังงานแห่งประชาคมอาเซียน การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยดำเนินรอยตามพระราชดำริ ด้วยการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ เพื่อพลังงานที่ยั่งยืน สู่ความสุขของชาวไทย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน เป็นการน้อมนำรอยพระราชดำริ โครงการพลังงานทดแทน และการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ เพื่อความยั่งยืนของพลังงาน สู่ความสุขอันยั่งยืนของชาวไทย สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน โครงการกองทุนพัฒนาไฟฟ้าการช่วยเหลือประชาชนรอบโรงไฟฟ้า ทำให้ชุมชนรอบโรงไฟฟ้าน่าอยู่ และอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข สถาบันบริหารกองทุนพลังงาน ดำเนินงานและปรับทิศทางในอนาคต ให้เป็นเมืองแห่งอนาคต ที่เต็มไปด้วยพลังงานรูปแบบต่างๆ ที่จะสัมผัสกับโลกอนาคตที่มีความสุขกับพลังงาน ด้วยพระอัจฉริยภาพในด้านพลังงาน และพระปรีชาสามารถแห่งการใช้เทคโนโลยีอย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งพระราชดำริในโครงการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาใช้แหล่งพลังงานหมุนเวียนภายในประเทศ ทั้งนี้เพื่อประโยชน์แก่ประเทศ และพสกนิกรชาวไทยโดยทั่วกัน